เสร็จแล้วก็น้ำปลาค่ะ เราก็เริ่มตำกันเลย อู้คันว่าบ่เผ็ดก็คือทรงสิเผ็ดอยู่เด้ทั้งพริกแห้งทั้งพริกสดเนาะลงนำกัน แล้วก็มาซิมมันกันนะ
ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้พบกับจิตเนาะมื้อนี้เราก็มาเปลี่ยนบรรยากาศ มาตำบักกะท้อนกิน หรือว่าตำบักต้องกินแก้ง่วงกันจ้า แก้ง่วง <laughs> มึงตะเว้าก็เว้าบ่ถูกแก้ง่วงอ่ะแก้ง่วงกันเนาะจ้าเราก็ไปเบิ่งกันเลย มากินนำกันค่ะ เนาะจ้าเราก็ได้บักกะท้อนหรือบักต้องมา อันนี้ลูกใหญ่ๆต้องฝ้ายเนาะ อันนี้เป็นแบบพันธุ์บ้านๆนำกัน ซึ่งแบบว่าที่สิได้เอามาเฮ็ดกินนี่ก็คือเพิ่นก็สิมีแบบว่าหนอนจักหน่อย <laughs> เลยสิเอาพันธุ์บ้านๆมาตำใส่นำเนาะจ้า เพราะว่าอันนี้มีคนให้มาเนาะจ้า นี่เราก็มาเริ่มอันดับแรกเลยเนาะ อันดับแรกเราก็ต้องมาปอกเปลือกเพิ่นออกก่อน แล้วก็สิมีการแช่ด้วยน้ำเกลือเนาะจ้า เพื่อบ่ให้เนื้อของเพิ่นดำค่ะ ค่ะ อันนี้เราก็ใส่เกลือลงไปก่อนเนาะค่ะ เกลือเพิ่นมีความเค็มเนาะค่ะ เพิ่นก็จะกัดให้เนื้อของ อ่ะว่าจะเอามาใส่เปลือก เนื้อของ คนๆจักหน่อย เนื้อของบักกะท้อนบักตองเฮานี่เนาะ เพิ่นขาว อันนี้เฮาก็ปอกเปลือกธรรมดาเลยค่ะ บ่ได้มีเทคนิควิธีอิหยังหลาย อยากกินก็สิตำกินแบบบ้านๆค่ะ บ่ได้ใส่อิหยังหลายเนาะ ปอกไปเรื่อยๆเลยค่ะ อันนี้จิกก็สิปอกหนาจักหน่อยเด้อจ้า เพราะว่าเนื้อข้างนอกเพิ่นนี่สิออกแบบฝาดๆเนาะ หนาจักหน่อย นี่ก็เรียบร้อยไปหนึ่งค่ะ แช่ไว้ก่อนนะคะ ขอเอาลูกใหญ่ๆนี่ก่อนนะ คือพอดีเขาเจ้าเอามาฝากโดนแล้ว แต่ว่าจิตกับบ่มีหมู่กินเนาะ บ่ได้ตำ มันนี่เพิ่นก็สิเริ่มสุกหรือเน่าเนี่ย มึงก่อนค่ะ อันนี้เนาะ บักตองหรือบักกะทอนเนี่ยค่ะ เพิ่นสิแซ่บกับเนื้อเพิ่นกับ เอ่อ เขาเอิ้นหยัง เมล็ดในเพิ่นนี่แหม สิแซ่บจากกับข้างในเนาะค่ะ เพราะว่ายิ่งข้างในเท่าใด แฮ่งเป็นเนื้อเป็นนวลเป็นในเท่าใดแฮ่งหวานข้างในเนาะ ลูกนี้ก็สิพอได้จักหน่อย เสร็จแล้วเราก็แช่น้ำเกลือเนาะ อันนี้มันครึ่งนี้เหลือส่ำนี้ละค่ะ ที่เพิ่นเอามาฝากหลายมื้อหลายมันก็เริ่ม เริ่มสิเน่าไป <laughs> เสียดาย ก็เลยนำมาชำแหละ <laughs> ก็เลยนำมาตัดออกมาจ้ะ เราก็สิมาเริ่มตำเลย ตำกินแบบบ้านบ้านเฮาบ่ต้องมีอิหยังหลายนะจ้ะ ครกกับสากเนาะจ้า เพราะว่าจิเป็นคนกินเผ็ดบ่ได้คักเด้อ ก็สิขอตำแบบบ่เผ็ดปานใดเนาะ แล้วก็ใส่พริก พริกแห้งลงไปนำเด้อจ้ะ พริกแห้ง พริกแห้งลงไปด้วยพริกสี่เม็ด แต่ว่าบักพริกเผ็ดเผ็ดเด้อ ใส่พริกทั้งพริกสดนะจ๊ะ ทั้งพริกสด ทั้งพริกแห้งเนาะค่ะ ใส่ลงไปเลย ทั้งพริกสด ทั้งพริกแห้งตำกัน ตำนำกันเลยค่ะ ตำร่วมเอามายำสับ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 เลยค่ะ ผู้ใดมีกุ้งแห้งเด้อค่ะ กุ้ง กุ้งแห้ง ก็สามารถใส่ลงไปนำกันได้ก็สิเพิ่มความแซ่บ หรือไผมีกะปิมักกะปิก็ใส่ลงไปนำได้เด้อจ้า อันนี้จิตเฮ็ดกินแบบง่ายๆ เร็วๆทันใจเด้อจ้า นี่สิแซ่บอยู่ตรงนี้เด้อ ตรงเนื้อตรงนวลเพิ่น ขาวๆ ตำเข้ากันแล้วจะหวานจ้า จะหวานหวาน เอาอีก เอาอีก กระเด็นกระดอน <laughs> กระเด็นด้วย เมนูนี้ก็เป็นเมนูที่ผลไม้ตามฤดูกาลเด้อจ้า แบบบ้านๆสิเต็มต้นอยู่ อยู่หน่วยงานใดก็เห็น อยู่ไสก็เห็น อยู่บ้านคนก็เห็นเอา หลายคักอีหลี นี่ กะสิเป็นเนื้อแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเนาะ เฮาก็สิมาปรุงรสกันเด้อจ้า ปรุงรสนี่ อันดับแรกกะใส่น้ำปลาร้าจ้า น้ำปลาร้าต้มสุกเนาะ เทลงไป เสร็จแล้วค่ะ ผงปรุงรสค่ะ เทลงไปค่ะ แล้วแต่ชอบค่ะ อันนี้จิตกะสิใส่น้ำตาลเด้อค่ะ ใส่น้ำตาลลงไป โอ้ย ท่าทางคงสิเปรี้ยว ใส่น้ำตาล อันนี้มะเขือเหลืองเนาะจ้ะ คันผู้ใดบ่มีมะเขือเหลืองก็หามะเขือเปราะใส่ก็ได้เด้อจ้ะ นี่ อันนี้ไปเก็บเห็นอยู่ลูกหนึ่งพอดี เหลืออยู่ซ้ำนี่หน่วยนั้นหน่วยลูกน้อยๆ เลยได้มาหน่วยเดียว หน่วยเดียวก็แซ่บได้คือกัน เสร็จแล้วก็น้ำปลาค่ะ เราก็เริ่มตำกันเลย อู้คันว่าบ่เผ็ดก็คือทรงสิเผ็ดอยู่เด้ ทั้งพริกแห้งทั้งพริกสดเนาะลงนำกัน แล้วก็มาซิมมึงกันนะ ซิมมึงกันนะ มื้อนี้ถ่ายแสงบ่ค่อยมีเด้อจ้ะถ่ายอยู่ข้างนอก เป็นครึ้มๆจั่งใดบ่คือฝนสิตก อือ ได้เลย แต่ว่าจิตขอน้ำตาลจักหน่อย จักหน่อยสองช้อน รวมกันแล้วใส่ไปห้าช้อน ห้าถึงหกช้อนเนาะบัด อ่า ได้แบบนี้จ้า คันมีกุ้งนำเด้อค่ะ กุ้งแห้งเอามาใส่เด้อแซ่บ โอ๊ยเสียดายบ่มีหมู่กิน มากินนำกันเด้อจ้า ปกติก็จะเอิ้นหมู่มากินนำเด้เพิ่นยากงาน ก็เฮ็ดเวียกเพิ่นเนาะ เสร็จแล้วเราก็มาจัดจานกันเนาะจ้า โอ้ย หูกระต่ายหน่อย พริกเป็นหูกระต่ายหน่อยเด้อ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนี่จ้า เทลงเนาะ มาค่ะ มากินแก้ง่วงกันเด้อ เสียงขวดมันจะเสียงขวดหลวด เรียบร้อย นี่จ้า เรียบร้อยจ้า ตำกระท้อน หรือตำบักต้องกินแบบง่ายๆบ้านๆเด้อจ้า เป็นเมนู แก้ง่วงวิตามินซีสูงเด้อจ้า นี่ค่ะ น่ากินบ่ค่ะ มากินนำกันเด้อจ้า โอ้ย เดี๋ยวจิตขอสดก่อนเด้อ ขอสด ขอสด แซ่บค่ะ แซ่บ